ขอ ผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับมีว่าสำหรับเกม เชื่อแล้วก็มาช่างเลย แต่วันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่ชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละแต่วันนี้ผมจะมาโชว์ฝีมือดูว่าผมจะเล่นเก่งแค่ไหน ครับ
ฝีมือยังขี้กับคิง
ก็ริการตุ้ม
ขี้กับคิงมาก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าวอ้าวหายไปไหนมันหายไปไหนไม่ไม่กัด
มาเลยบีเล่นเถอะบีเขาเล่นหน่อยบีเล่นเก่งบีเล่นเก่ง
อาทิตย์อยู่อาทิตย์อาทิตย์อยู่อาทิตย์อยู่
บีจะพานุพวก
โอเคมาเล่นกันต่อนะครับหลังจากทะเลาะวิวาทกับพี่มา
โคตรได้อาชีพโคตรจะเอาลงยูทูบเลย
อัพ โอเค
โคตรจะเอาลงยูทูบลงดิ
ใช่
ถ้าผิดพลาดมันไม่ฟิว
โอเค ครับเอ้ยหลังพึ่งหลังพึ่งใช่ไหมอ้าไปหมดเลยหลังพึ่งเฮ้ยเป๊บเป๊บคนรักคนรักพึ่งต้องถูกเจสิน เฮ้ยแย่ยัง ปีน่ะ ปีไหนแกเอ้ยหนามทำอะไรฉันไม่ได้แล้วนะเอ้เกกากหนาม เนี่ยโอ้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 ฝนน้ำ รอดไปที
โดนโฟไหล
โอ้ไม่นะโอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แป๊บเดียวตาย
เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ครับท่านผู้ชมอุ้ยโอ้หนามจากไหนนี่
มาเติมเลยมาเติมเลย โอ้โหไอ้ตัวสามมันแรงเกินนะ
อืม อืม
สู้ไม่ไหว
ไม่ไม่ไม่โอ้
ร้อนแรง
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้โฆษณาเวนนี่ เฮ้ยติดท็อปแค่หกสิบเนี่ยโว้ย แป๊บโอเคดันไปเลยฉันไม่ต้อง
วิ่งอยู่ที่ โอ้ นี้
มันจะแพ้ไปถึงไหน
เรียบร้อยตาย
ฮึมันจะแพ้ถึงไหนเกมอะ
เออเหลือนะครับสเต็ปตอนนี้สเต็ปตอนนี้เออเหลือเรียบร้อย
อ่ะ เอาดีๆว่ามึงต้องการอะไรจากกู
สเต็ปเออ ดูดิ
มึงต้องการอะไรจากกูเนี่ย โอเคช่วงนี้ก็จะมีคำหยาบนิดหน่อยนะครับ ก็ใส่ไปยับเลย อืมอืมอืมโอเค
ใครไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
ให้เม็ดเดียว
อังกาติดตั้ง
เฮ้ยเมื่อกี้ปีโจมตีมันไม่
เจนี่เฮ้ย
ให้เม็ดเดียว
ไอ้ถอย
เออเม็ดเดียว
เดียว
Fuck you,
เอ้ยโคตรปีโจมตีเม็ดเดียว
Jack.